สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นครับท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าอีก10 ปีข้างหน้า น้ำจะท่วมใหญ่ในกรุงเทพมหานครและจะท่วมขังกันเป็นเดือนๆระดับเมตร80ถึง2 เมตรจุดที่ท่วมอาจจะมีบางนาตราดฝั่งหนึ่ง บางขุนเทียนอีกฝั่งหนึ่ง ในเมืองก็อย่างเช่นคลองเตยพระโขนงลามไปลาดพร้าว นี่เป็นข้อมูลซึ่งดร.เสรีสุภราทิต ผู้จัดการใหญ่อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร ทำงานวิจัยซึ่งได้รับการสนับสนุนจากธนาคารโลกหรือว่า World Bank ยืนยันเอาไว้ว่า 10 ปีเกิดแน่ๆวันนี้ผมเชิญอาจารย์เสรีมานั่งอยู่กับผมนะครับสวัสดีครับอาจารย์นะ
สวัสดีครับคุณสรยุทธ์ครับ
ครับก็ต้องคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะทำไม10 ปี
ประเด็นคืออย่างนี้ครับ10 ปีเนี่ยจะเป็นปีที่ครบรอบ ปีน้ำท่วม2538พอดี25 ปีที่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในเชิงสถิติเนี่ยน้ำท่วมปี2538เป็นสถิติที่เกิดทุกๆ25 ปีนะเพราะฉะนั้น10 ปีหลังเนี่ยเป็น10 ปีที่มีการเปลี่ยนแปลงทางสภาพทางกายภาพทางภูมิศาสตร์นะฮะอย่างสิ้นเชิง
ครับ
นะฮะแล้วก็มีภาวะโลกร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องแผ่นดินทรุดตัวระดับน้ำทะเลสูงขึ้นฝนตกหนักมากขึ้น
ครับ มันต้องพอดี10 ปีหรือภายใน10 ปี
ภายใน10 ปีครับ
ภายใน10 ปี
ถูกต้องครับ
อาจจะเป็นปีที่5ปีที่6ปีที่7ปีที่ 9ก็ได้
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
แต่ภายใน10 ปี
ถูกต้องครับ
ต้องเกิดใหญ่
ต้องเกิดใหญ่ขนาดน้ำท่วม2538นะเราหลัง
38 นี่จำได้นี่โรงเรียนปิดกันเป็นเดือนๆเลยนะฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วเห็นอาจารย์บอกว่ามันจะสูงถึง1.80 เมตรได้อย่างนั้นเหรอ
ครับ บริเวณที่ต่ำนะฮะบริเวณที่ต่ำเช่นโดยเฉพาะบริเวณริมทะเลเนี่ยเนื่องจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น
ครับ
นะฮะมันก็จะส่งผลให้บริเวณริมชายทะเลเนี่ยสูงระดับ1.80 เมตร นะแล้วก็ ค่อยๆลดลงมาเรื่อยขึ้นอยู่กับว่าระดับความสูง
ระดับความสูงของพื้นที่
นะครับ ถูกต้องครับ
ต่างๆในกรุงเทพ
ใช่ฮะ
1,160,000 อาคาร
ครัวเรือนนะฮะ
ครัวเรือน
ครับผม
ที่จะถูกน้ำท่วม
จะรับ ครับที่จะรับผลกระทบ
มันจะเป็นน้ำท่วมใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลย
ถูกต้องครับ
อาจารย์มีคำอธิบายมันจะเกิดอะไรขึ้นยังไงภายใน10 ปี
ครับ ครับ ครับคืออย่างนี้ฮะ
นะฮะ
อันแรกก็คือประเด็นที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นก็คือว่า อันนี้เป็นภาพจำลองนะฮะแบบจำลองน้ำท่วมกรุงเทพเราเริ่มตั้งแต่เหนือมาเลยนะฮะปิงวังยมน่าน นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ คำนวณปริมาณน้ำที่จะผ่านเขื่อนเจ้าพระยานะฮะโดยใช้ปี 2538 เป็นฐานเลยนะฮะถ้ามา
ครับ
2538 มาอีกครั้งหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่สภาพที่เปลี่ยนไปคือสภาพพวกนี้ครับมีการขุดคลองมีการถมที่มีการทำผังเมืองเส้นมีอาคารบ้านเรือนเราใส่หมดนะฮะ
ฮะ คือ อาคารบ้านเรือนมันขวางทางน้ำไปหมดละ
ถูกต้องมันขวางตรงไหนบ้างฮะเราใส่หมดระดับพื้นดินเป็นเท่าไหร่
ฮะ
นะฮะประกอบกับมาตรการที่จะป้องกันจะช่วยบรรเทาเช่นเครื่องสูบน้ำต่างๆก็ใส่หมดนะฮะ
อันนี้คือเราใส่ข้อมูลเข้าไป
ใช่ฮะในสร้างแบบจำลองขึ้นมา
นี่คือแบบจำลอง
ครับจากปี 38 มาเนี่ยสถิติข้อมูลก็บ่งชี้ว่าฝนตกมากขึ้น
เพิ่มขึ้นจากปี38 อีก
เพิ่มขึ้นปี 38 ประมาณ 3% ถึง 5% ครับราวนั้นนะฮะ
3% 3-5% ฮะ ในแบบจำลองที่เราศึกษาเนี่ยเราใส่ความสูงของพื้นที่ด้วยไหมฮะ
ถูกต้องครับมีความจำเป็นครับ
เพราะกรุงเทพเนี่ยจริงๆมันก็จะมีสูงมีต่ำ
สูงประมาณสัก1 เมตรเหนือทำให้ปานกลางครับกรุงเทพ1
ฮะ
ถึง 2นะฮะไม่เกินนี้
บางพื้นที่ก็จะต่ำมากบางพื้นที่ก็จะสูงหน่อย
ครับ ใช่ครับถูกต้อง
นะฮะอันนี้คือแบบจำลองออกมา
ครับผม
แล้วพบว่า
พบว่า หลังจากเราประเมินเหตุการณ์ใส่อินพุตเข้าไปเราพบว่าปริมาณน้ำที่มาเนี่ยจะท่วมหนักมากตั้งแต่ชัยนาทมาเลยนะฮะชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง หนักที่สุดก็คืออยุธยา
ครับ
นะแล้วน้ำเหนือพวกนี้ก็จะไหลเข้ามาเข้ากรุงเทพ
อยุธยายังเจอแม่น้ำป่าสักอีกเส้นไหมฮะ
ถูกต้องครับแม่น้ำป่าสักก็เราใส่ไปตามข้อมูลแม่น้ำป่าสักที่มี
ฮะ
นะฮะ ประเด็นก็คือว่าขณะนี้ก็คือน้ำที่ผ่านเขื่อนเจ้าพระยานะฮะกับเขื่อนป่าสักเนี่ย
อืม ครับ
ตอนเหตุการณ์ปีนี้เราลองดูมาเหตุการณ์ปีนี้นะฮะ
อืม
ผ่านเขื่อนเจ้าพระยาประมาณ 3,000 3,200 ผ่านเขื่อนป่าสักประมาณ
ครับ
1,200 สองส่วนนี้คือ
ครับ
4,400 นะฮะ
ใช่ฮะ
แล้วเรามาวัดจริงที่หลังจากมันบรรจบแล้วนะฮะ
ฮะ
มันเหลือประมาณ 3,300มันหายไปใช่ไหมมันหายไปก็เท่ากับว่า
มันหายไป 1,100
ถูกต้องครับมันหายไปก็คือมันไปท่วมชาวนาชาวไร่นั่นเองนะมันไปท่วมอำเภอท่าเรือไปท่วมเสนาไปท่วม นครหลวงหมดเพราะฉะนั้น
ที่อยุธยาปีนี้หนักสุดเพราะว่า
เข้า
มันน้ำมันออกไป
ถูกต้องครับ
1,100
ถูกต้องครับ
เพราะตรงนี้มา 3,000 3,200 นี่มาอีก 1,200 เป็น 4,400 ถึงเวลาเหลือแค่
3,200 1,200 ครับครับ
3,100 3,300
3,300 ครับ 1,100หายไป
1,100 หาย
ฮะก็คือหายไปพวกนี้เพราะฉะนั้น แล้วเรามาดูว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นยังไงนะฮะกรุงเทพเนี่ยรับน้ำได้ประมาณ 3,000 3,000 ก็แย่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมันผ่านตรงนี้
ครับ
3,300 ก็แสดงว่าอีก200 ล้านเนี่ยไปท่วมปทุมกับนนท์ นะฮะเพราะฉะนั้นมันถึงมาผ่านกรุงเทพถึงรับไหวกำแพงรับไหวนี่คือปีนี้
นี่คือปีนี้
นี่คือปีนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสถานการณ์ข้างหน้านี้มันจะรุนแรงมากคุณสวิทย์ต้องคิดดูถ้าน้ำผ่านตัวนี้
ครับ
4,000 นะซึ่งปี 2538 มันผ่าน
อืม
4,200 นะฮะผมก็ใช้ปี 2538 นั่นแหละ 4,200 นั่นแหละลองใช้ดู
ฮะ อืม
แล้วก็แน่นอนเกิดน้ำท่วมมโหฬารแน่ๆ
ครับ
นะฮะแถวนี้นะผมว่าแล้วกรุงเทพ รับได้ 3,000
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางรับได้หรอกครับตรงนี้นะครับ
อ้าวอาจจะเกิดปรากฏการณ์แบบเดียวกันก็คือก็น้ำมันก็ออกไปข้างๆหมด
น้ำออกข้างน้ำออก
คือปีนี้นครสวรรค์ก็หนักนะฮะ
ครับ
ทางนี้มีลพบุรีนะฮะ
ครับลพบุรีก็หนักนะ
คลองชัยนาทป่าสักทางลพบุรีเนี่ยนะฮะทางสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยา
ครับ
ปทุมธานีนนทบุรี
บุรีหนกหมด
ท่วมหมด
ท่วมหมดครับ
อ่ะเกิดอีกภายใน10 ปีมันก็ระบายออกไปอย่างนี้อีก
คือประเด็นมันคือน้ำมันมามากกว่าเดิมอีกพันล้านพันลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะมันกระจายไปมันย่อมกระจายไปติดถนนต่างๆนะฮะขณะนี้มันแผ่ไปได้แค่นี้ นะฮะงั้นปีหน้ามันก็มีคันขวางมีอะไรแล้วก็ประเด็นที่สำคัญคือ อีก10 ปีข้างหน้าจังหวัดทางเหนือน้ำจะสร้างคันทั้งหมด
เขาไม่ยอมละ
แผนเขาไม่ยอมแล้วครับคนอยุธยาบอกว่าเขาจะไม่เป็นที่พักน้ำให้กรุงเทพเห็นไหมแสดงนั่นหมายความว่าเขาต้องหางบประมาณมาสร้างคันแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นน้ำทุกส่วนถ้าผ่านนี่ 4,000 ผ่านนี่ 1,200 5,200 กรุงเทพรับได้ 3,000 เห็นไหมอันนี้คือตัวเลขชัดๆนะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรับ
ฮะ มันจะมาเท่าไหร่นะฮะที่โมเดลอาจารย์
นั่นก็คือ
แบบจำลอง
ตัวนี้ 4,000 นะฮะตัวนี้มาอีก 1,200 ก็เป็น
1,200
5,000 จะลงมานี่ฮะเพราะ
5,000 ปกติเนี่ย 3,000 นิด
3,000 นิดๆก็ไม่ไหวแล้วฮะคัน
ๆนี่ 5,000
ครับถูกต้องครับ
แล้วลงมาเต็มๆพอลงมาเต็มๆจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้น้ำเหนืออย่างเดียวนะฮะ
ลงมาเต็มๆ นี่น้ำเหนืออย่างเดียวครับ
ฮะ
ปรากฏการณ์น้ำหนุนเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเดือนตุลาเนี่ยน้ำจะหนุนสูงตุลาพฤศจิกาเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ระดับน้ำที่เกิดทุกปี
ครับ ที่เคยหนุน
ที่เคยหนุนนะก็มาใช้เราก็พบว่าน้ำมันไปไหนไม่ได้นะมันไหลลงก็ไหลลงไม่ได้มันก็ดันกันเพราะฉะนั้นจึงทำให้บริเวณ สมุทรปราการฮะบางขุนเทียนเนี่ยน้ำสูงมากนะฮะประมาณ1.80 เมตรถึง2 เมตรนะฮะ
ครับ
แล้วก็น้ำก็ดันเข้ามาเพราะฉะนั้นจุดที่ต่ำมันก็จะล้นทันทีนะฮะล้นทันทีที่กระเพาะหมู นะฮะเพราะฉะนั้น
บางกระเจ้า
บางกระเจ้าแถวนี้แล้วจากนั้นก็ดันเข้ากรุงเทพมหานครผ่านคลองเตยยานนาวาบางคอแหลมนะฮะ ผ่านเข้ามาแล้วก็จะเข้ามาทางสาทร
ครับ
นะแล้วก็ขึ้นไป ลาดพร้าวสวนหลวงร.9
คือจุดที่ทะลักก็คือบางกระเจ้า
ถูกต้องครับ
คลองเตย
ถูกต้อง
ที่จะต่ำสุด
ครับที่ต่ำสุด
แล้วก็จะเป็นจุดลาม
ลามออกไปที่อื่น นะครับ
ไปที่อื่นเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงมันก็เกิด
ครับ ครับ ยังไงก็เกิดทีนี้ ผมอยากจะเน้นย้ำอย่างนี้นะฮะแบบจำลองที่เราสร้างขึ้นมาเราสร้างในสถานการณ์ที่ พวกนี้ เลยนะฮะ พวกนี้สำคัญนั่นหมายถึงว่าขนาดอันนี้เป็นสถานการณ์ที่ เรียกว่าสถานการณ์ที่ทางนี้ไม่ได้ทำคันนั่นหมายความว่าสถานการณ์ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วก็คือว่าถ้าเขาทำคันนี่เราไม่ต้องพูดถึงฮะ
ครับ สมมติว่าถ้าเขาทานคันครบหมดเนี่ย
ครับ
กรุงเทพทั้งเมืองเลย
ทั้งเมืองแน่นอนนะฮะผมจะให้ดูภาพนะฮะกรณีที่เขาทำ
คือในกรณีนี้ก็คือเขายอมให้ออกไปเป็นที่พักน้ำเป็นแก้มลิงธรรมชาติ
ถูกต้องครับครับ
กรุงเทพยังท่วม
ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดเขาทำเกิดอะไรขึ้นนะอาจารย์ดูฮะ
ครับถ้าเขาทำเกิดอย่างนี้ครับภาพบนนี่นะฮะ นี่คือเขาทำ
อาจารย์พูดเล่นมาฮะ
นี่คือ
คือทั้งเมืองเลย
นี่ทั้งเมืองเลยครับ
คือกรุงเทพกลายเป็นทะเลสาบเลย
ถูกต้องฮะถ้าเขาทำคันนะฮะถ้าทางเหนือน้ำทำคัน
หมายความว่าตั้งแต่ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง
ถูกต้อง
ปทุมนนทบุรีเนี่ยเขาทำเนี่ยนะ
ครับอีก10 ปีข้างหน้าป้องกันเมืองเขาบ้างถูกต้องครับ
ป้องกันเมืองของเขาบ้างเนี่ย กรุงเทพก็กลายเป็นทะเลสาบเลย
แน่นอนครับ เพราะนี่มันคือเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นคือมันรับน้ำไม่ได้
โอ้โหดูภาพนะอาจารย์
นะ ทีนี้ถ้าเขาไม่ทำเป็นภาพล่าง นี่กรณีทำครับ
ที่เขาทำ ถ้าเขาทำเป็นทะเลสาบเลย
ครับ
โอ้โหคนกรุงเทพฮะ อ้าวถ้าเขาทำถ้าเขาไม่ทำ
ถ้าเขาไม่ทำนะฮะ
คือถ้าปล่อยธรรมชาติแบบนี้
ครับก็น้ำก็เข้าท่วมเขาหนักเห็นไหมฮะอยุธยานี่คืออยุธยา
ครับ
นะฮะปทุมธานีนะฮะนนทบุรี
ครับ
นะกรุงเทพก็โดนบางส่วนน้ำเหนือก็คือเขตดอนเมืองนี่โดน
อ๋อดอนเมืองจะโดนแถบน้ำเหนือ
ครับน้ำเหนือครับ
และทางนี้ก็จะโดนจากน้ำทางใต้น้ำหนุน
ตอนนี้น้ำหนุนครับหนุนเข้ามาก็เข้ามาทางบางกระเจ้าแล้วก็ค่อยๆดันเข้ามาทางนี้นะ
อืม
กรุงเทพชั้นในตรงนี้นิดหนึ่งปลอดภัยเพราะว่ามีคันพระเจ้าอยู่หัวอยู่
อืม ครับ
นะครับ
ก็จะปลอดภัยบางส่วน
ครับปลอดภัยบางส่วน
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาไม่กั้น
เขาไม่กั้น
คล้ายๆอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ถูกต้องฮะเป็นไปได้
สภาพก็ยังจะ อยู่ในสภาพนี้ซึ่งหนักนะฮะผมดู
ครับ
ทางนี้ขึ้นมาถ้าใกล้ทะเลเลยก็ 1.80 มตร
ฝั่งธน ครับฝั่งธนหนักมาก
นะทางบางนาอีกส่วนหนึ่ง
นะครับ ครับบางนาส่วนหนึ่ง
ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วนี่ก็คงทางตะวันออกกรุงเทพ
ครับ
ผ่านทางคลองต่างๆเนี่ยนะเพื่อจะไปลงทะเลก
ถูกต้องครับ ครับ
็จะท่วมบางส่วน
ถูกต้องครับ
แต่ว่าใจกลางกรุงเทพก็จะโดนดอนเมืองอะไรทางเหนือ
ครับต้อง
แล้วถ้าลามมากก็จะขึ้นมาถึงทางไหนฮะไปถึง
ถึงลาดพร้าว
สวนหลวงร .9 เลยเหรอฮะ
ครับเข้าลาดพร้าวสวนหลวงร.9 นี่ก็คือสภาพปัจจุบัน
โอ้โห
คือสาเหตุอันหลัก
หนึ่งคือน้ำเหนือสองก็คือน้ำหนุนสามแผ่นดินก็ทรุดยุบตัว
ครับ ครับ
สี่น้ำทะเลสูง
ถูกต้องครับ
น้ำทะเลมันสูงยังไงอาจารย์
ปัจจุบันเนี่ยข้อมูลบ่งชี้เลยว่า ระดับน้ำทะเลกับแผ่นดินทรุดเนี่ยเราสองตัวนี้ปัจจัยที่ทำให้ ระดับน้ำจะสูงขึ้นสุทธิ
อืม
1.3 เซนติเมตรต่อปี
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นอีก10 ปีข้างหน้าก็13 เซนนี่เป็นแน่นอน
อืม
นะตัวเลข13 เซนนะคือปัญหามันเกิดขึ้นว่า ความสามารถในการระบายน้ำเนี่ย
อืม
เราเอาตัวอย่างปีนี้มาดูเราพบว่าชัดเจนเลยที่นี่ท่วมที่นี่ท่วมไม่สามารถระบายน้ำไปซ้ายขวาได้
อืม ฮะ
นั่นคือหมายว่าน้ำทุกส่วนต้องผ่านตัวนี้
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นข้อจำกัดที่ รุนแรงมาก ครับ
เพราะฉะนั้นต่อไปจังหวัดไหนเกิดกั้นของเขาได้
ถูกต้องครับ
มันก็จะมาถมแถวนี้
ถูกต้อง
มันก็จะยิ่งกั้นยิ่งกั้นขึ้นมา
ท้ายน้ำลำบาก
ทางแก้ทำยังไงอาจารย์
ทางแก้ก็คือเรารู้ว่าปริมาณน้ำจะผ่านเทพเท่าไหร่เนี่ย เราต้องไปดูว่า ให้เขากั้นก็กั้นไปแต่ว่าต้องเปิดทางให้เข้าไปพักน้ำ
อืม
นะเปิดทางตรงนี้สมมุติว่าสิงห์บุรีกั้นมาแค่นี้ขอได้ไหม100
อืม
เมตรนี้เปิดทางเข้ามาแล้วไปเวนคืนหรือไปชดเชยก็แล้วแต่หาพื้นที่ให้ได้พักให้ได้
อืม คือทำแก้มลิง
ถูกต้องครับ
ต้องรีบทำเลย
ตามพระแนวพระดำริเลยเนี่ยที่
ฮะ อันนี้คือทางที่หนึ่งคือทำแก้มลิง
ครับ
ถ้าไม่ทำก็มาหมด
ถูกต้อง ครับ
ต่อไปฮะ
ทางที่สองก็คือว่า คูคลองต่างๆเหล่านี้นะฮะขณะนี้เองเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าประสิทธิภาพคูคลองเท่าไหร่
ประสิทธิภาพการระบายน้ำ
นะการมาเพราะฉะนั้น ต้องไปขุดลอกต้องไปทำอะไรต้องจัดการทั้งหมดนะฮะ
ขุดลอกขยับขยาย
ขยับขยาย
อืม
รวมทั้งนโยบายหนึ่งที่กทมจะใช้สร้างอุโมงค์4สาย
ฮะ
ก็ไม่เป็นไรทำได้แต่ว่าอุโมงค์เหล่านั้นเนี่ยไม่ได้รับน้ำเหนือเลยนะฮะ
อืม เพราะ
เพราะว่ารวมกันแล้วปริมาตรอุโมงค์มีแค่ประมาณ4ล้านถึง5ล้านลูกบาศก์เมตรน้ำมา500ล้าน
มันไม่ใหญ่พอ รับแต่ฝนก็
นะครับ รับแต่ฝนก็หมดแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็คือหนึ่ง
อันนี้ประเด็น
เจรจาหาทางสร้างแก้มลิงให้ได้เร็วที่สุดมากที่สุด
ใช่ ถูกต้องฮะให้ถูกต้องตามหลักการ
สองก็คือดูระบบภายในของกทมเอง
ครับ
ว่าทางระบายน้ำเรียบร้อยมีประสิทธิภาพขนาดไหนยังไง
ครับ
แล้วถ้ายังไม่พออีกทำไงอาจารย์
แต่ไม่พอคือประเด็นอีกประเด็นหนึ่งไม่พอเนี่ยคือน้ำมันหนุนเพราะฉะนั้น บริเวณริมทะเลเหล่านี้เนี่ยชาวบ้านเขาก็มีคันดินของเขาอยู่แล้วนะฮะคุณสวิทย์ถ้าไปนั่งเรือไปแล้วเห็นเลยชาวบ้านก็ทำเราก็ไปเสริมเขา
ครับ อืม อืม
นะไปช่วยเขาทำให้มันคันมันแข็งแรง
อืม
นะแข็งแรงแล้วเนี่ยสามารถจะปลูกป่าชายเลนได้ปลูกเลยนะ10 ปีเนี่ยปลูกได้เลยนะรวมปลูกมันก็เป็นการชนนะ
ทำคันดิน
ทำคันดินก่อน
ทั้งหมดนี้ลงทุนเท่าไหร่อาจารย์คิดว่าถึงจะป้องกันกรุงเทพรักษาเมืองได้
นะ คือผมเคยประมาณการเฉพาะคันดินไว้เมื่อ2 ปีที่แล้วผมใช้เงินมา 6,000 ล้านนะฮะคือปัจจุบันเนี่ย ก็อาจจะเพิ่มขึ้น 8,000 ล้านอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยเราเนื่องจากว่าขีดจำกัดเราก็คือเราดูแลเฉพาะกรุงเทพและมหานครเพราะฉะนั้นส่วนพื้นที่บนเนี่ยเราไม่ได้ไปดูนะเพราะฉะนั้นแก้มลิงเท่าไหร่ต้องการปริมาณน้ำปริมาณพื้นที่เท่าไหร่เนี่ยก็ต้องศึกษา
อืม อืม อืม
นะต้องดูว่าปริมาณน้ำจะเข้ามาเท่าไหร่
ทั้งหมดนี้อาจารย์เคยส่งกทมแล้วใช่ไหมฮะ
เคยส่งหมดครับ
เออ
เคยส่งศึกษาอันนี้คือเป็นประเด็นที่มีความเสี่ยงสูงมากนะฮะตัวเลขเราคำนวณออกมาเนี่ยความเสี่ยงจากข้อมูลอดีตเนี่ย
อืม
40% แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้น แต่ว่าความเสี่ยงเหล่านั้นคือเราแทง1 บาทเราไม่ได้รับกลับมา1 บาทนะฮะเพราะว่าความเสียหายแสนล้าน
อืม อืม
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่ง
เดิมพันมันสูง
ถูกต้องนะเงินพันมันสูง
เดิมพันความเสียหายมันสูง
สูงครับสูงมากครับ
ถ้าจะเสี่ยง ถ้าไม่ป้องกัน
ถูกต้องครับ
นะฮะแต่ว่าคนกรุงเทพในหลายปีหลังอาจจะคุ้นเคยเราไม่เคยท่วมใหญ่ๆมาหลายปีแล้วอาจารย์
ครับครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อาจารย์ประเมินยังไงเขาอาจจะหรือกทมเองอาจจะมองว่า ป้องกันได้นะเดี๋ยวสร้างเฉพาะกำแพงขึ้นมาก็อยู่ละ
อันนี้
ไอ้กำแพงที่ฟันหลอเติมเข้าไปก็ครบละตอนนี้กทมก็มีละ
ครับ
อาจารย์คิดยังไง
ก็คือองค์ความรู้เนี่ยความเข้าใจเนี่ยเราต้องให้เขาให้หมด
ครับ
นะเราก็บอกว่ากำแพงเรารับน้ำได้แค่ 3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
อืมฮะ
อันนี้คือข้อเท็จจริงมันหนีไปอย่างนี้ไปไม่พ้น
อืม
นะทีนี้ถ้าน้ำมาอย่างที่ผมบอกอ่ะ ต้องบอกกรุงเทพรู้ว่า เขามีความจำเป็นที่จะต้อง ประสานงานหรือไปร่วมมือกับ ชุมชนทางเหนือเขา
อืม
นะกรุงเทพต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะฮะเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราอยู่ได้เพราะว่าเหนือน้ำใช่ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นการเสียสละที่ผ่านมามันเป็นการเสียสละโดยเหตุบังเอิญเพราะว่าคันเขาแตก
เขาเสียสละ อืม อืม ครับ
แต่การเสียสละครั้งต่อไปนี้เขาจะทำคันแข็งแรง
อืม
นะเพราะฉะนั้น จะต้องเสียสละแบบมีหลักการ
อืมนะ
นะฮะก็มีการชดเชยมีการประกันภัยอะไรก็แล้วแต่นะฮะนี่เป็นเรื่อง
เพราะฉะนั้นโอกาสเกิดขึ้นอย่างน้อย 40% และอาจจะเกิดได้ตั้งแต่ปีที่ไหน
อย่างน้อย 40% ครับ ปี ดูจากข้อมูล2 ปีข้างหน้าเนี่ยปรากฏการณ์ลานิญาการกำลังลดลงนะฮะเพราะฉะนั้น2
ฮะ
ปีข้างหน้าไม่เกิดนะมันจะไม่เกิดครับค่อนข้างแรงนะ
มันจะค่อนข้างแรง แล้วก็จะกลับมาเมื่อปีที่3
กลับมาอีกที 1 2560มีการคุยกันว่า2560เนี่ยจะเป็นปีที่ตั้งแต่2560
2560
2563ช่วงนี้นะฮะ นะครับ
เอาละฮะท่านผู้ชมฮะและนี่คือเจาะข่าวเด่นนะฮะเป็นข้อมูลอันนี้ทำอย่างเป็นงานวิจัยเป็นเรื่องเป็นราวใส่ข้อมูลทำแบบจำลองออกมาชัดเจน
ครับ
เราก็มีหน้าที่ในการที่จะเตรียมตัวรับมือนะครับไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นในปีไหนก็ตามทีวันนี้ขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับครับ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นวันนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณสรยุทธ์ครับขอให้ชาวกรุงเทพโชคดีสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ